ค่ะ รวมรถมือสอง jk นำเสนอ รถ Honda Civic หนึ่งจุดเจ็ด Dimension ปี ศูนย์ห้า ในโฉมของตาเหยี่ยวนะคะ ราคาเงินสดค่ะ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆค่ะ เจ้าของลำดับที่สองนะคะ เน้นขายสดอย่างเดียวนะคะทุกท่าน Dimension คันนี้สภาพแบบเดิมๆตลอดทั้งคันนะคะ ไม่เคยชนหนักค่ะ ช่วงล่างดี นิ่งๆ แน่นๆ เลขไมล์ปกติ สองแสนห้าหมื่นหกพัน โลโดยประมาณค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ขับทางไกลได้สบายนะคะ ล้อแม็กเดิมๆค่ะ ยาง Dunlop สภาพดี มีจอ Android Bluetooth ยู เอส บี ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เบาะกำมะหยี่ค่ะ สวยสะอาด เล่มเอกสารมีให้ครบเลยค่ะ รถอยู่ที่เทศบาลบางปูนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ หล่อๆแบบนี้นะคะ สำหรับท่านใดสนใจถูกใจกันนะคะ ท่านติดต่อกันตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดหมายไปชมไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง แอดมินขอนำเสนอกันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ